สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นคลิปนะคะในเรื่องของสมการตัวแปรเดียวนะคะ น้องๆน่าจะเคยเรียนเรื่องนี้กันแล้วนะคะ ในตอนป.6 แต่ว่าในระดับม.1 เนี่ยก็ยังจะมาเจอเรื่องนี้อีกนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นโจทย์ที่มีความยากกว่าตอนป.6 เนาะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เรามาทบทวนกันก่อนเนาะว่าตัวสมการเนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่าสมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ อย่างเช่น3บวก4เท่ากับ7 9ลบ3เท่ากับ6ลองสังเกตก็คือในประโยคนั้นจะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ ลักษณะนี้ก็คือจะเป็นสมการแล้วเนาะ อีกคำหนึ่งที่อยากจะให้น้องๆรู้จักก็คือคำว่าอสมการ อสมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าแล้วก็ไม่เท่ากับ ในตัวอสมการนี้นะจ๊ะเราจะไปเจอกันในช่วงของม.3 ดังนั้นบทนี้เราเก็บไว้ก่อนเนาะ เราจะไปเจอกันในม.3 แต่ในม.1 เราจะเจอเนื้อหาในเรื่องของสมการอย่างเดียว เดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์กันดีกว่า โจทย์บอกว่าจงหาว่าจำนวนที่อยู่ในวงเล็บเป็นคำตอบของสมการในข้อนั้นหรือไม่ ก็คือให้เราเช็คนะจ๊ะว่าคำตอบไอ้ที่อยู่ในวงเล็บเนี้ย ถ้าเราแทนค่าเข้าไปแล้วทำให้สมการเป็นจริงไหมเรามาลองดูตัวอย่างข้อที่1กัน ข้อที่1 สมการที่เขาให้มาคือ x บวก1เท่ากับ2 โจทย์บอกว่าในวงเล็บคือคำตอบสมการ ดังนั้นเราแทน x เข้าไปด้วย1เข้าไป โอเคไหม แทน x เข้าไปด้วย1แล้วลองเช็คดูซิว่าสมการเป็นจริงไหม ถ้า x เป็น1ก็กลายเป็น1บวก1เท่ากับ2แสดงว่า1บวก1ก็เป็น2เหมือนกัน แสดงว่า2เลยเท่ากับ2ถ้าแทนค่าแล้วแบบนี้คือสมการเป็นจริง โอเคปะ ข้อนี้ข้อที่1เลยสมการเป็นจริง ดังนั้น1ก็เลยเป็นคำตอบของสมการจ้ะ ถัดมาข้อที่2 ข้อที่2บอกว่า 2x 2x บวก9เท่ากับ32เขาบอกว่า11เป็นคำตอบสมการลองแทน11เข้าไป ก็เป็น2คูณด้วย11แล้วก็บวก9เท่ากับ32 2คูณกับ11ก็กลายเป็น22เป็น22บวก9เท่ากับ32 22บวก9ก็มีค่าเป็น31มันก็จะกลายเป็น31เท่ากับ32ถ้าเจอแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นสมการเป็นเท็จเนาะโอเคไหม ดังนั้นข้อนี้เลยสมการเป็น เท็จ ก็คือ11ไม่ใช่คำตอบของสมการนะจ๊ะ ข้อ2ก็กาผิดไป ถัดมาในข้อที่3 ข้อที่3โจทย์บอกว่า 2x เท่ากับลบ2 2x แปลว่า2คูณกับ x อยู่เนาะ เขาบอกว่าคำตอบของสมการคือลบ1ลองแทน x เข้าไปด้วยลบ1ก็กลายเป็น2คูณกับลบ1เท่ากับลบ2 2คูณลบ1ตัวหนึ่งเป็นบวก อีกตัวหนึ่งเป็นลบ เครื่องหมายต่างกันคูณกันจะได้ลบ ดังนั้น2คูณลบ1ก็กลายเป็นลบ2ลบ2เท่ากับลบ2แบบนี้แปลว่า สมการเป็นจริง สมการเป็นจริง แสดงว่าลบ1เป็นคำตอบสมการ ผ่านนะ ถัดมาข้อที่4นะจ๊ะ ข้อที่4ก็คือ x ส่วน2เท่ากับลบ18เราก็แทน x เข้าไปด้วยลบ38ก็กลายเป็นลบ38ส่วน2เท่ากับลบ18เอาแม่2ตัดเลย2 1 2 2อะไรได้3ก็คือ2 1 2ถูกไหม แล้วก็ทดไป1มองเป็น18 2อะไรได้18ก็คือ2 9 18ดังนั้นข้อนี้พอหารแล้วมันมีค่าเป็นลบ19เท่ากับลบ18สองข้างไม่เท่ากันแสดงว่าข้อนี้สมการเป็นเท็จถูกไหมสมการเป็นเท็จดังนั้นข้อ4ก็เลยผิดเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะผ่านนะอันใน part นี้คือเราลองเช็คดูว่าไอ้ที่เขาให้มาเนี่ยลองแทนเข้าไปแล้วทำให้สมการเป็นจริงหรือเป็นเท็จโอเคนะอ่ะถัดมาเราจะมาดูในเรื่องของหลักการแก้สมการ เนื้อหาของหลักการแก้สมการจริงๆน่าจะอยู่ในช่วงประถมและถ้าใครมีพื้นฐานมาเรื่องนี้ก็น่าจะไม่ยากอ่ะเราลองมาดูซิ หลักการเขาบอกว่าข้อที่1ถ้าเครื่องหมายบวกย้ายข้างสมการจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ ถ้าเครื่องหมายลบย้ายข้างสมการจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าเครื่องหมายคูณย้ายข้างสมการจะเป็นเครื่องหมายหารถ้าเครื่องหมายหารย้ายข้างสมการจะเป็นเครื่องหมายคูณอ่ะฟังแล้วอาจจะงงเราลองมาดูโจทย์กัน โจทย์ข้อที่1เขาบอกว่าให้เราแก้สมการโดยสมการคือ x ลบ3เท่ากับ9การแก้สมการคือเราต้องการที่เราจะหาค่าที่เราไม่รู้เราต้องการหาค่าตัวแปรที่เราไม่รู้ซึ่งตัวแปรที่เราไม่รู้ก็คือค่า x ตัวนี้ถูกไหม ว่า x ตัวนี้คืออะไร แสดงว่าถ้าเราต้องการหาค่า x เราก็ต้องย้ายลบ3ไปอีกฝั่งหนึ่งโอเคปะถ้าเราต้องการหาค่า x เราก็เลยต้องย้ายลบ3ไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นลบย้ายข้างไปจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกโอเคไหมแสดงว่าบรรทัดถัดไปเราก็จะเขียนว่าเป็น x เท่ากับ9บวก3ย้ายลบ3ไปกลายเป็นบวก3ตรงนี้ แสดงว่าดังนั้นเราก็เลยดูแล้วว่า x มีค่าเท่ากับ12นั่นเอง ผ่านนะ เราก็ได้ค่าที่เราไม่รู้แล้วแสดงว่า x ตัวนี้มีค่าเป็น12ถัดมาในข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่า x ส่วน6ลบ5ส่วน6เท่ากับ2เริ่มมีความยากมากขึ้น ข้อนี้เราจะทำยังไงดี ถ้าเราเจอตัวส่วนเศษส่วนไม่ต้องตกใจเนาะถ้ามันมีส่วน6อยู่เนี่ย มีส่วน6อยู่ ให้เรากำจัดตัวส่วนออกก่อน ถ้าพี่เห็นตัวส่วนเป็น6ดังนั้นพี่นำ6คูณตลอดสมการเลยดีกว่า พี่ก็จะนำ6คูณ ตลอด สมการ อ่ะลองดูนะ ถ้าพี่เอา 6 คูณตลอดสมการมันก็จะกลายเป็น x ส่วน 6 ลบกับ 5 ส่วน 6 ใช่ไหม เท่ากับ 2 อ่ะลองคูณนะ ถ้าพี่คูณ 6 ตัวนี้คูณตลอดเลย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ถูกไหม พี่คูณ 6 ตลอดสมการ 6 ก็ตัดกับ 6 ทิ้งไป 6 ก็ตัด 6 ทิ้งไป ชึบชึบ 6 ตัด 6 ทิ้งไป สมการก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็น อันนี้ก็จะเหลือเป็น x ถูกปะ ลบ 5 ถูกไหม เท่ากับ 6 คูณ 2 ก็กลายเป็น 12 อ่ะ จากสมการที่ดูเป็นเศษส่วนยากก็จะกลายเป็นเหลือสมการแค่นี้แหละ ก็จะดูง่ายไปเลย ถูกไหม แค่เอา 6 คูณตลอดสมการ ทีนี้เราต้องการหาค่า x แต่ว่ามันติดตัวลบ 5 อยู่ หลักการย้ายข้างสมการ ถ้าลบย้ายข้างไปก็ต้องกลายเป็นบวก 5 ถูกปะ ดังนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 12 บวก 5 12 บวก 5 ก็กลายเป็น 17 ดังนั้นข้อนี้ x ก็เลยเท่ากับ 17 จ้ะ ผ่านนะจ๊ะ ถัดมาไปกันในที่ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 2x เท่ากับลบ 6 2x เนี่ยมันแปลว่า 2 คูณกับ x อยู่ โอเคไหม 2x เนี่ยมันแปลว่า 2 คูณกับ x อยู่ แสดงว่าถ้า 2 คูณ x เท่ากับลบ 6 หลักการย้ายข้าง ถ้า 2 คูณ x อยู่ 2 ก็ต้องย้ายข้างไปหาร ดังนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ 6 ส่วน 2 เราก็ตัด 2 1 2 2 3 6 ข้อนี้ ดังนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ 3 นั่นเอง ผ่านนะจ๊ะ ทบทวนนิดนึงหลักการหารจำนวนเต็ม ถ้าเครื่องหมายข้างบนเป็นลบข้างล่างเป็นบวกถูกไหม เครื่องหมายต่างกันหารกันก็จะคำตอบเป็นลบนะ ถ้าใครยังหารจำนวนเต็มและงงว่าเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ ให้ลองกลับไปดูคลิปที่พี่สอนในเรื่องของจำนวนเต็ม แล้วก็ลองทบทวนนะจ๊ะ อ่ะ ไปกันต่อในข้อที่ 4 เป็นเศษส่วนอีกแล้ว x ส่วน 3 บวกกับ 2 ส่วน 6 เท่ากับ 5 ถ้าเราเจอตัวส่วนเป็น 3 กับ 6 มันไม่เหมือนข้อเมื่อกี้อะ ข้อเมื่อกี้มันส่วน 6 ทั้ง 2 ตัว พี่ก็เลยเอา 6 คูณตลอดสมการ แต่เกิดตัวส่วนมันเป็น 3 กับ 6 ล่ะ เราต้องเอาอะไรคูณ หลักการก็คือ ถ้าจะสอนละเอียดก็คือให้เราหาคอรนอ ให้เราหาคอรนอของตัวส่วนก็คือหาคอรนอของ 3 กับ 6 หาคอรนอของ 3 กับ 6 อ่ะ เรามาลองหาคอรนอดูสิ พี่ก็เอา3แล้วก็6ตั้งถูกไหม เราต้องคิดว่าเลขอะไรที่หารได้ทั้ง3และ6มันก็คือเลข3ถูกปะหารได้ทั้ง3และ6 3อะไรได้3ก็คือ3 1 3 3อะไรได้6ก็คือ3 2 6อ่ะ ไม่มีอะไรหาร1กับ2ได้แล้วก็จบ ดังนั้นคอรนอก็คือเอา3เลขนี้คูณกันโอเคปะ เอา3เลขนี้คูณกันแสดงว่าดังนั้น คอรนอก็เท่ากับ3คูณ1คูณ2ก็มีค่าเท่ากับ6นั่นเอง แปลว่าถ้าเราเอาตัวส่วนเอา3กับ6มาหาคอรนอคอรนอได้6พี่จะนำ6คูณตลอดสมการโอเคนะเดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้ก่อนนะ พี่จะเอาคอรนอคูณเนาะคอรนอของ3กับ6คือเลข6ดังนั้นพี่จะนำ6คูณ ตลอด สมการ เพื่อกำจัดตัวส่วนออกก่อน แสดงว่าสมการก็จะเป็น x ส่วน3บวกกับ2ส่วน6ใช่ไหมเท่ากับ5แล้วพี่ก็ลองคูณ6เข้าไปตลอดสมการ เสร็จแล้วพอเราคูณ6เข้าไปเราก็ตัดเลขได้3กับ6ตัวนี้3ตัดได้ถูกไหม3 1 3 3 2 6 6กับ6ตัวนี้ก็ตัดได้อ่ะพี่ก็ตัดเลย6 1 6 6 1 6ก็ตัดไป พอตัดกันเสร็จตัวส่วนมันก็หายหมดเลยเนี่ยถูกไหม มันก็จะเหลือเป็นก้อนแรกก็เหลือแค่ 2x บวก2คูณ1ก็ได้2ก็บวก2มีค่าเท่ากับ5คูณ6ก็คือ30อ่ะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ 2x บวก2เท่ากับ30จากสมการที่ดูยากมันก็จะดูง่ายขึ้นและ ทีนี้เราจะย้ายอะไรก่อนดี 2x บวก2เท่ากับ30จำไว้เลยว่าให้เราย้ายเคลียร์บวกลบก่อน เราต้องเคลียร์บวกลบออกไปก่อน ห้ามย้ายไอ้2ตัวนี้ลงมาหารนะโอเคไหมให้เราเคลียร์ตัวบวกหรือลบตัวนี้ก่อนแสดงว่าบวก2ตัวนี้ย้ายข้างไปก็จะกลายไปเป็นลบ2มันก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ30ลบ2 30ลบ2ก็มีค่าเท่ากับ28ก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ28 2x เท่ากับ28 2x แปลว่า2คูณกับ x อยู่แสดงว่าจะย้ายข้างสมการ2ก็ต้องย้ายข้างไปหารถูกไหม ดังนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับ28หารด้วย2เราก็ตัด2 1 2อันนี้ก็เป็น14ผ่านปะ ดังนั้นคำตอบของสมการก็เลยเป็น x เท่ากับ14ผ่านนะจ๊ะ ถัดมาไปดูกันต่อในข้อที่5 ข้อที่ 5 บอกว่าจงแก้สมการต่อไปนี้ โดยที่สมการคือ 18 บวก 2x เท่ากับ 44 เวลาที่เราแก้สมการแบบนี้เนาะ เราต้องเคลียร์บวกลบไปก่อน ดังนั้น 18 ตัวนี้เราก็จะย้ายข้างจากบวกย้ายข้างไปเป็นลบ มันก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ 44 ลบกับ 18 44 ลบกับ 18 ได้เท่าไหร่ ก็จะมีค่าเป็น 26 มันก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ 26 2x แปลว่า 2 คูณกับ x อยู่ ดังนั้น 2 ก็ต้องย้ายข้างไปหาร ดังนั้น x ก็เลยเท่ากับ 26 ส่วน 2 เราก็ตัด 2 1 2 อันนี้ก็เป็น 2 1 2 2 3 6 ก็เป็น 13 ดังนั้นคำตอบของสมการในข้อนี้ x ก็เลยมีค่าเป็น 13 จ้ะ ถัดมานะจ๊ะ ไปกันในข้อที่ 6 เนอะ ข้อที่ 6 สมการเริ่มมีวงเล็บแล้ว 2 เปิดวงเล็บคูณกับ x บวก 2 เท่ากับ 10 ให้เรามองว่า 2 เนี่ย คูณกับ x บวก 2 อยู่ เหมือนมันคูณกันอยู่ ดังนั้นพี่จะย้าย 2 ตัวนี้จากคูณพี่จะย้ายข้างไปหาร ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น x บวก 2 เท่ากับ 10 ส่วน 2 เราก็ตัดได้ 2 1 2 2 5 10 ถูกปะ ย้ายไปหารตัดได้ 5 มันก็จะกลายเป็น x บวก 2 เท่ากับ 5 บวก 2 ตัวนี้ บวก 2 ย้ายข้างไป ก็จะกลายไปเป็นลบ 2 ดังนั้นคำตอบสมการข้อนี้ x ก็เลยมีค่าเท่ากับ 5 ลบ 2 ดังนั้น x ก็เลยมีค่าเป็น 3 เลยจ้ะ โอเคนะ เอาใหม่นะ ย้าย 2 ไปหารก่อน ถูกไหม แล้วก็ย้ายบวก 2 ไปลบตรงนี้ โอเคปะ คำตอบก็จะมีค่าเป็น 3 อ่ะ พี่ก็จะฝากไว้ 6 ข้อนะจ๊ะ เป็นโจทย์ที่อาจจะยากกว่าตอนประถมเนอะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะยากเกินไป แต่ในคลิปถัดไปเนี่ย จะเป็นโจทย์การแก้สมการที่จะมีความซับซ้อนกว่าคลิปนี้ ยังไงพี่ก็ฝากติดตามนะจ๊ะในคลิปถัดไปกันด้วยนะ